หมอกเยอะมาก อากาศดีมาก แล้วดู ได้ยินเสียงไหมคะ เสียงน้ำค้างแรงมาก นี่ไม่ใช่ฝนนะคะ เป็นน้ำค้าง สวัสดีวันที่ 1 มกราคม ปี 2564 ค่ะ ที่นี่ห้วยน้ำดัง ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงนะคะ แต่ว่ายังมืดตื้อๆอยู่เลย อุณหภูมิตอนนี้ประมาณ 9 องศาค่ะ แต่ว่าเมื่อคืนประมาณ 6 องศา มีลมแรงด้วยนะคะ หนาวมาก ตอนนี้ 8 โมงเช้าแล้วนะคะ หมอกยังหนามากๆเลย แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูสถานที่รอบๆกันค่ะว่าเช้านี้ที่ห้วยน้ำดังเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะแนะนำสถานที่กางเต็นท์ ตรงนี้ที่เรามากางเต็นท์กันนะคะ จะเป็นจุดในสุด ของทุกโซนและ ลมค่อนข้างแรงนะคะ แต่ว่ามันก็ดี คนไม่ค่อยเยอะมาก คนไม่ค่อยหนาแน่น แต่ว่า จะอยู่ไกลห้องน้ำ เดี๋ยวจะแนะนำจากข้างในออกไปข้างนอกนะคะ ไป ตรงนี้เป็นลานกางเต็นท์ที่ 6 นะคะ ก็ขยับใกล้ห้องน้ำเข้ามาอีกนิดนึงค่ะ ก็ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าบรรยากาศก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะคะ จะมีแบบต้นไม้ไม่ได้เห็นวิวอะไรค่ะ ลานที่ 4 โซนดีนะคะ อันนี้โซนนี้จะสะดวกที่สุดเลย อยู่ใกล้ห้องน้ำ เดินถึงห้องน้ำนิดเดียวเองค่ะ แล้วก็จะมองเห็นวิวด้วย เนี่ยค่ะ ห้องน้ำจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโซน D เลย เดี๋ยวจะพาไปดูโซนที่ 5 โซน E เดินทะลุห้องน้ำเข้าไปค่ะ ก็จะมีซอยให้เข้า โซน E นะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะเอารถลงไป เขาบอกว่าถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ มันลื่น ให้เป็นรถ 4 wheel เท่านั้นนะคะ โซนที่ 5 จะมี 3 ชั้นนะคะ เมื่อกี้ที่เราดูก็คือชั้นที่ 1 แล้วก็ลงมาอีกนิดนึงนะคะ จะเป็นชั้นที่ 2 ตรงนี้เห็นเขียนว่ามีป้ายห้องน้ำ100 เมตร เดี๋ยวไปสำรวจกันว่ามีห้องน้ำหรือเปล่า แล้วก็ข้างล่างจะเป็นโซนชั้นที่ 3 นะคะ เดี๋ยวเราอยู่ชั้นที่ 2 ก่อนไปดูห้องน้ำกัน มันก็จะเป็นแบบลานเล็กๆนะคะ กางได้ไม่กี่เต็นท์ สังเกตว่าบางจุดเขาจะให้จอดรถได้ด้วย แล้วก็กางเต็นท์ได้ด้วยนะคะ แต่ว่าบางจุดจะไม่ให้เอารถเข้าไป ตรงนี้สะดวกดีค่ะ อยู่ใกล้ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำกันมา ก็จะมีห้องอาบน้ำ4ห้องนะคะ แล้วก็ห้องปัสสาวะอีก4ห้อง ห้องน้ำตรงนี้สะอาดดี ทางลัดลงไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ โซน E ชั้นที่อยู่ต่ำสุด ชั้น 3 ตรงนี้จะเป็นชั้น 3 ของโซน E นะคะ ก็อยู่ลึกลงมาอยู่ต่ำสุดเลย มันเดินขึ้นไปไกลเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าจะเดินขึ้นไปร้านค้าอะไรเงี้ยก็น่าจะหอบ แล้วก็ห้องน้ำก็ใช้ของชั้น 2 เมื่อกี้นะคะ ที่พาไปดู เป็นจุดบริเวณของร้านค้านะคะ มีกาแฟด้วย กาแฟสด ดอย 30,000 ร้อน 35 เย็น 45 นะคะ ไม่แพง มันเป็นเมล็ดกาแฟสดจากดอย 30,000 เข้าไปข้างในห้วยน้ำดังอีก 20 กิโล เป็นชาวเขาปลูกค่ะ อุปกรณ์กันหนาวก็มีนะคะ ถ้าใครไม่มี มีอุด้งด้วยนะ อุด้งแข่งกับ Family Mart ไม่ใช่อุด้ง โอเด้ง นี่ ไม้ละ 15 บาท เป็นน้ำซุปปลาแห้ง เฮ้ยเจ๋งว่ะ ลอง ดีอ่ะ กินแก้ร้อน เอ้ยว่ะ กินแก้หนาว <laughs> มีร้านนี้มีไข่ต้มไข่ลวกด้วยค่ะ ข้าวโพดคลุกเนยขนมจีบซาลาเปา ได้มาแล้วโอเด้งนะคะ โอ้ยดีอ่ะ น่ากินหูร้อนเห็นไหม ได้กลิ่นปลาแห้งด้วยอ่ะ น้ำซุปปลาแห้ง ร้อนร้อน อร่อยอร่อย
ก็มีมือกับหมึกอะ ของมหาชัยเลยอะ
ด้านนี้จะเป็นศูนย์ประชาสัมพันธ์นะคะ เวลาเราจะกางเต็นท์เราต้องมาติดต่อตรงนี้ แล้วก็ด้านนี้จะมีร้านค้าสวัสดิการค่ะ ที่นี่มีร้านค้าสวัสดิการบริการหลายจุดนะคะ ด้านหลังศูนย์ประชาสัมพันธ์นะคะ จะเป็นลาน1โซน A ค่ะ ตรงข้ามกับลาน1โซน A นะคะ ก็มีห้องน้ำไว้บริการ ตรงนู้น จากทางเข้ามานะคะ เราจะเจอศูนย์บริการนักท่องเที่ยว แล้วก็จุดชำระค่าบริการกางเต็นท์นะคะ แล้วก็จะมีลานจอดรถ พอเลยมาอีกหน่อย เจอจุดกางเต็นท์จุดที่2นะคะ โซน B ตรงนี้อากาศดีเหมือนกันนะคะ วิวดี วิวสวย แล้วก็ทำเลดีค่ะ มีดอกพญาเสือโคร่งด้วย นั่นเห็นไหมคะ ดอกชมพูชมพูตรงนั้นนะคะ มีดอกพญาเสือโคร่งให้ด้วยนะคะ ก็วิวสวยมากๆเลย แต่ว่าพอดีวันนี้อากาศปิดนะคะ แล้วก็ใกล้ห้องน้ำด้วยค่ะ ห้องน้ำจะอยู่ทางขวามือ ห้องน้ำดี ห้องน้ำสวยค่ะ ตรงโซนนี้ มีร้านค้าสวัสดิการด้วยค่ะ มีอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวส้มตำหมูกระทะ 599 ร้าน4โซนดีนะคะ ตรงนั้นเลยร้านค้ามาหน่อยนึงนะคะ เราจะเจอกับโซน3 เป็นโซน C นี่ต้องเดินลงไปข้างล่าง ร้านนี้เป็นร้านเล็กๆนะคะ กางได้ไม่เยอะมาก ตอนนี้ดอกพญาเสือโคร่งกำลังบานสวยเลยค่ะ ประหนึ่งดังว่าเราได้ไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไปเที่ยวต่างประเทศไม่ได้ก็แวะมาเที่ยวที่ห้วยน้ำดังก่อนนะคะ ตัวแล้วนะคะที่ห้วยน้ำดังนะคะ ชอบลานกางเต็นท์ลานบีมากที่สุดนะคะ เพราะว่าวิวสวยใกล้ห้องน้ำแล้วก็มีดอกพญาเสือโคร่งด้วยค่ะ ยังไงลองเลือกมากางเต็นท์กันดูนะคะ บ๊ายบาย